มันมองแต่ audrey อ่ะ
อยากกิน audrey
เฮ้ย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  สวัสดีค่ะ
ไม่ได้จะขี่ม้านะคะ
audrey จะมาขี่ม้าใช่ไหมกล้าหรือเปล่า
อ่า
ขี่ม้าครั้งแรก audrey กลัวไหมเนี่ย
ไม่กลัว
จริงแล้วเปล่า
จริงคิดนิดหน่อย
กลัวนิดหน่อยเหรอ ไม่กลัวนะ
ไม่กลัว
แน่ใจ
หมาจะ
แน่ใจดีใช่ไหม
เอายางพาแล้วมาตรงพี่
อ่ะ มาตรงพี่เลย
หาพี่เลย
อันนี้ม้าชื่ออะไรครับ
หมาชื่อไฮซูมครับ
ไฮซูมาเดจับได้ไหมอะไรลองจับได้ไหม
อ่ามาจับก่อนไหม มาจับก่อนไหม
อ่ะจับจับตรงจมูกจับตรงจมูกเนี้ย
อ่าจับก่อนได้อ่า
จับตรงจมูกได้
จับก่อนได้อ่าจับไปเลยจับจับไปเลย
จับเบาๆลูบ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  ลูบลูบ
อ่านั่นแหละจับไปเลย
อ่าเห็นไหมใจดีใจดีไหม
เนี่ย
นี่ขึ้นทางนี้ได้เลย
นี่ว่าฝากส่งน้องขึ้นหน่อยได้เปล่า
ขึ้นทางนี้ได้เลยครับบินได้เลยเอาขาเข้ามาโอ้เหมือนจักรยานเลยนี่เหยียบไว้
สองสาม อ่า
ว้าวเก่งมาก
อ่าจับเชือกตรงนี้เลยคนเก่ง
โอ้ยจับเชือกได้เลยนะ
นี่มืออยู่แค่นี้พออ่าอยู่แค่นี้ เวลามาเดินหน้าหลังตรงนะมองไปด้านหน้าโอเคไหมครับ
อย่าแกล้งน้องนะรู้ไหม
อ่า
อย่าแกล้งน้องนะ
เอา พร้อมแล้วป่ะ
เอาไปชูๆว้
โอเค
เชือก
าว
นะ
อุ้ยเก่งอ่ะ
อ่า
ขี่ม้าได้ด้วยเหรอ อุ้ย ทำไมทำได้อ่ะ เดี๋ยวไปโชว์โชว์ให้พี่มิมดูเลยนะ ว่าขี่ม้าได้แล้วนะ รู้ไหม
โอเค
<laughs>
ไปจับแน่นๆ
จับแน่นๆเลยนะคะ
นี่ไม่ต้องกำแน่นเดี๋ยวเมื่อย แค่กำไว้
<laughs> จับกำไม่ได้เฉยกำไม่ได้เฉยจับไม่ได้เฉย
กำไว้เฉยๆอ่า
อือหือ
ไปจับ
จับไว้นะ
ลองเล่นคน
เห็นไหมสนุกไหมอาเด สนุกไหมคะสนุกไหมชอบใช่ไหม โอ้ยดูม้าม้าขี่ใหญ่เลย
โอ้ย
โอ้ยอะไรล่ะ
โอ้ย
บ๊ายบาย <laughs>
อุ้ย
เละเลยเละเลยเด เอาม้ากลับบ้านเลยไหม
กลับบ้านว่ากลับไปนอนก่อน
เอาไหม เอากลับบ้านได้ไหม
ฮะกลับไปนอนกอดที่บ้านเลย
ได้ไหม ทำไมอ่ะ
ชอบ
ชอบเหรอชอบม้า จะถึงแล้วนะ จะถึงแล้วนะคะ สนุกไหมล่ะ
สนุก
มันไม่น่ากลัวเลยใช่ไหม ไม่น่ากลัวเลย
ถ่ายรูปพี่ด้วย
เฮ้ยเอาเดนกนกมีนกบนหัวด้วย
ไปลงมานะอึ๊บ
ว้าย ตกลงมาเลย โอ้เดกระต่ายน้อย ต่ายน้อยอยู่ไหนเอ้าไปไหนแล้วล่ะ ทำไมกระต่ายน้อยหนีอ่ะ อ๋อเว้ยเอ้าเอาหนีหมดเลย
เอาทำไมอ่ะเฮ้ยตัวนั้นดันด้า
อืม แพนด้าเหรอ
ไม่ใช่
ถึงเราไปดูเป็ดกันดีกว่า
ไอ้ตรงนี้สนุกไหม
อืม
สนุกเหมือนกันเนอะ
อืมเดินอย่างเดียวเดินอย่างเดียวค่อยๆเดิน นี่เฮ้ยดูเป็ดมันกินอะไรกันนะเป็ดครับกินอะไรลูก หิวอะไรกินน้ำเหรอ เฮ้ยน้องเป็ดกินอะไรอะเด มันกินใหญ่เลยอะดูดิ เป็ดกินอะไร อันนี้เป็ดอะไรน่ารักจังเลยสวยไหมเนี่ยตัวนี้น่ารักมากเลยนะเพราะมันตัวเล็ก ขอจับหน่อยสิ เอ้าไม่ให้จับอีกแล้วอ่ะ อ้าว เต่าจะเดินไปไหนแล้วเนี่ย ดูสิ มันเดินไปไหนอ่ะ เนี่ยไปไหนอะลูกฮึ ไปไหนลูก เอาขึ้นมาก่อนแล้วค่อยไปล้างขา เฮ้ยมันจมน้ำแล้วเต่าอ่ะค่อยๆค่อยๆระวังเต่ากัดนะ เต่ากัดมือขาดเลยนะ เห็นท่อตรงนี้ไหม เนี่ยมันจะมีมันจะมีกระต่ายอ่ะอยู่ในเนี้ย เพราะวันนี้ฝนตกนะเขาเลยวางตกน้ำ เดินดีๆเดี๋ยวตก นี่นี่ก็มีไก่
เขาไม่ให้เข้าไปเหรอ
ใช่เขายังไม่ให้เข้าอ่ะเขาบอกว่าห้ามมีไก่ออกมา อยากเล่นโคลนนะสิ เล่นโคลนกับเต่าไง เนี่ยดูเต่าพี่เต่า มาเล่นโคลนเหรอเนี่ยฮะให้มาดูสัตว์นะไม่ใช่มาเล่นโคลนนะเดเดไม่กลัวเลยเหรอมันเป็นขี้เต่าหรือเปล่าตรงเนี้ยสกปรก มาเร็ว ไปล้างเท้า ไป ไปล้างเท้าก่อนเดี๋ยวมาใหม่เราไม่ได้เอาชุดมา มาเร็วไปล้างเท้าก่อน ถึงแล้วของเล่น ไปดูกัน ของเล่นเพลงกาวตรงนั้นเห็นไหม เห็นเปล่าเด อันนี้ลองขึ้นนั่งรถดิ เอ้ยขึ้นนั่งรถดิ นั่งเฉยๆไม่ต้องขับเออนั่งนั่งไป ว้าวเฮ้ยเราได้ขี่ได้เหรออย่าไปบิดอย่าไปบิด เก่งนะเราได้ทำได้ไงอ่ะ ฮะเอาไปสไลเดอร์ใหญ่ไปวันนี้ทำได้ไหม อุ้ยพี่ต่อย
อ้าวทำไมมันมีอันนี้ด้วยอ่ะ
ฮะ มีทรายไงไปเลย
เดี๋ยวจะเหลือ
เร็วๆดิ
ไม่เลอะ
ไปเลย
เอาขาลงไปเลย
หนึ่ง สอง
ตัว
สามไป แค่เนี้ย <laughs> เฮ้ยอเดป๊าป๊าเจอสิงโต
โอ้ยทำไม
เนี่ย มันอยู่ตรงเนี้ยสิงโตเมียวเมียว เมียวเมียวนั่นกรงนกยุง ไปไปดูนกยุงสิอุ้ยนี่นกยุงอเดดูดิ อุ้ยนกยุงสวยมากเลยอ่ะ เมียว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  เอานี่เร็วเมียว เมียวเอาเดดูเหมียวดิ มันมองอเดใหญ่เลยดูดิ มันมองอเดใหญ่เลยดูดิเห็นไหม เนี่ยมันมองแต่อเดอ่ะอ๋อมันอยากใส่เสื้อแน่เลย ใส่เสื้อลอโซ่ไงอุ้ยมันไปหาอเดแล้วอเด เนี่ย เอาแล้ว อเดดูก่อน ดูแมวเนี่ยมันตามมาหาอเดแล้วแมวยักษ์มาไง
อ๋อมันยังวัยรุ่นอยู่ มันยังเป็นเด็กอยู
นี่มันเด็กยัง่ตัวเล็กอยู่
อันนี้ยังเป็นเด็กข้างบนเป็นแม่มันอันนี้ยังเด็กอยู่
เมียวเมียว งั้นเป็นตัวตัวลูกตัวเนี้ย
นี่ตัวลูก
นี่สิงโตตัวลูกน่ารักไหม
เป็นลูก
ขบวนเป็นแม่
เป็นแม่
ข้างบนเป็นแม่
น่ารักอ่ะเอาไปเลี้ยงไหม
ขบวนเป็นแม่ไม่ใช่
ไม่ทำไมมองอเดย์
เด็กเหมือนกันไง
รอเนี่ยคือมันมองแต่อเดย์อ่ะ
อยากกินอเด
เฮ้ยอเดย์มันมองอเดย์ใหญ่เลยเนี่ยกินเด็กเหรออ๋อเด็กมันเนื้อหอมไงอ๋อไหนไหนไหนตูดเด้อทำไงอุ้ยอุ้ย อุ้ย
ไล่กันแล้ว แย่งที่แล้ว
เอาแล้วเอาไม่ให้เขาไม่ให้ขึ้นมา ไม่ให้ตัวลูกขึ้นมา แซมไม่ใช่แม่ลูกกันแหละ เฮ้ยชื่ออะไรเนี่ย ไลออน ชื่อไลออนหรือเปล่า ใช่ไหม น้องไลออน ไลออน อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย เอาแล้วเอาแล้วไอตัวนี้มันดื้อไง ไอตัวนี้มันดื้อไง มันจะไปแกล้งแม่ อุ้ยอุ้ย
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนฝากเพื่อนเพื่อนๆกดติดตามมันใจให้ช่องน้องอเดย์ลาลืมกดไลค์ด้วยแชร์อย่าลืมช่องอเดย์ใหม่ๆแล้วแล้วก็ กดติดตามแล้วก็
ก็อะไร ฮ่า <laughs>